วันนี้เราอยู่ที่งาน MotorExpo สองพันยี่สิบห้า นะครับ บางคนอาจจะเฮ้ยทำไมอยู่กันกลางแจ้งแดดร้อนๆเงี้ย ปกติเราต้องเปิดตัวกันในงานในฮอลล์ใช่ไหม แต่อยากบอกว่าวันนี้ผมอยู่ลานข้างๆฮอลล์นะครับ ที่เป็นสถานที่ทดสอบรถจักรยานยนต์ของ Honda หรือว่าตรงเนี้ยเขาจะจัดอีเวนต์พิเศษนะครับ ชื่อว่า Honda Test Ride นะครับ ที่เราสามารถมาลองลงทะเบียนนะครับ ทดสอบขับขี่ Honda Bigbike ได้ทุกรุ่นนะครับ และส่วนที่ผมอยากให้ลองมากที่สุด นั่นคือในส่วนของ Honda E-Clutch นะครับ ใน ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของรถเนี่ยการมีรถที่มันกำคลัตช์ให้มันเป็นยังไงอ่ะมันจะแปลกไหมหรือมันจะเป็นความรู้สึกใหม่ มันจะช่วยเหลือเรามากขนาดไหน ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็แค่เออมีคนมากำคลัตช์ให้แค่นั้น แต่อยากบอกว่าระบบเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรในหลาย ๆ อย่างนะครับ มาลองแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นอกจากระบบ E-Clutch เนี่ยยังมี Honda Bigbike ในรุ่นอื่น เอาว่ามีกันเกือบทุกรุ่นนะครับ ให้เราได้ทดสอบขับขี่ รวมถึงโมเดลใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวด้วย หลายคนอาจจะงงว่าอ่ะแล้วลานตรงนี้เราจะเดินทางมายังไง มันอยู่นอกฮอลล์โอ้โหในฮอลล์ก็ใหญ่และเดินไกล อยากบอกว่า Honda มีในส่วนของการบริการนะครับ มีรถรับส่งอ่าเอาง่ายๆคือเราไปที่บูธของ Honda นะครับ จะเห็นคนใส่เสื้อสีแดง มีโลโก้ Honda อยู่บนหน้าอกนะครับ บอกว่าเราอยากทดสอบขับขี่เนี่ยเขาจะพาเรามาที่รถนะครับ เป็น CUVE เป็น Honda รถไฟฟ้านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อี วี Bike นะครับ แล้วเขาจะขับวนวืบมาถึงที่ลานนี้เลย แล้วพอเราทดสอบขับขี่อะไรเสร็จปุ๊บ เราก็นั่ง CUVE กลับไปที่ฮอได้เหมือนเดิมนะครับ